กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะทุกคน Film TP Racing นะทุกคน อืมนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ฮะต้องบอกเลยว่าน้องๆคือแบบว่ารถพี่น้องๆคือคือจอดไว้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วอะนะคือรถสตาร์ทไม่ติดทุกคนตอนเนี้ยเออมาสตาร์ทรอบนึงแล้วแต่สตาร์ทไม่ติดนะทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรน่าจะอยู่ที่คาบูด้วยก็ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดทำการสตาร์ทไปแล้วรอบหนึ่งสตาร์ทจนแบตหมดก็ไม่ติดพี่ได้ทำการไปชาร์จแบตมาเรียบร้อยแล้วนี่คือแบตที่เราใช้เป็น เอฟ บี แบตเตอรี่ขนาดขนาดเดิมของมันอะขนาด ห้า แอมป์มั้งลูกเนี้ยเป็นแบตลักษณะเดียวกับของ มีโอ เลยแบต มีโอ เดิมๆเลยเป็นของ เอฟ บี แล้วทุกคนได้ทำการชาร์จมาเต็มแล้วเมื่อคืนชาร์จมาเรียบร้อยแล้วชาร์จตั้งแต่ตอนเมื่อวานตอนเย็นถึงเช้าวันนี้นะทุกคนก็เต็มแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนการที่เราจะมาใส่เนี่ยเอามาใส่สตาร์ทเนี่ยผมกลัวมันจะไม่ติดอีกเราจะทำการถอดคาบูออกมาเช็คออกมาล้างซะหน่อยล้างคือเอามาเป่าลมเป่าอะไรเงี้ยนี่ทำการเติมลมไม่รู้ใครเติมไอ้โฟเติมเหรอไอ้โฟเติมลมมา อ่าทุกคนมีลมมีลมก็อื่นเลยเดี๋ยวพี่จะทำการถอดคาบูออกมาก่อน นะเดี๋ยวทำการถอดคาบูออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดกันเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทำความสะอาดคาบูทำยังไงนะทุกคนก็ประมาณนี้แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่จะขอทำการถอดคาบูออกก่อนนะครับเดี๋ยวพอถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะทุกคนโอเคบาย โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือคาบู N Pro นี่ N Pro ของผมเองนะทุกคนลูกนี้นะครับจากที่แกะมาแล้วทุกคนดูดิฝุ่นฝุ่นเกาะตัวนี้เต็มเลยคราบน้ำมันคราบมือทุกคนโอ้โหฝุ่นเกาะน่าจะเป็นนี่อีกสาเหตุหนึ่งอาจจะทำให้มีอะไรเข้าไปติดคาตรงนมหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนว่าไม่ได้ปิดเลยรถจอดเป็นอาทิตย์ดูจากรถเด็กดูนี่ ฝุ่นหนาเตอะทุกคนเออนะทุกคนฝุ่นหนาเตอะก็คือไม่ได้ปิดเลยฝุ่นน่าจะเข้าไปข้างในแหละนะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาถอดมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดเช็ดแล้วก็เป่าลมนิดนึงเป่าลมตรงนมหนูนะประมาณนี้อ่ะเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวผมทำการเปิดออกมาเลยนี่มันจะมีน็อตอยู่สองตัวทุกคนนี่มีน็อตตรงนี้หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งนะทำการไขออกมาไขง่ายทุกคนน็อตสองตัวสามารถเปิดฝาได้แล้วเดี๋ยวทำการไขออกมาให้ดูว่ามันมีอะไรข้างในบ้างพอเปิดอย่างนี้ระวังหกนะทุกคนเราต้องจับมันตั้งขึ้นตลอดนะอย่าเอียงทุกคนถ้าเอียงน้ำมันจะหกน้ำมันข้างในนะครับหรือว่าใครไม่ซีเรียสก็เททิ้งเลยก็ได้แต่ว่าตอนนี้เอาออกยากมากทุกคนแข็งจัดอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับโอเคบาย โอเคทุกคนครับเราจะมาดูข้างในกันว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวจะเปิดสดๆเลย นะนี่อ่าถอดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าถ้วยน้ำมันนี่นะอันนี้เรียกว่าถ้วยน้ำมันก็สาดทิ้งแม่งเลย นะสาดทิ้งแม่งเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำมันเก่า เราจะมาทำการถอดนมหนูออกมานะทุกคนมาดูใกล้ๆก่อนอันนี้จะอธิบายว่าอันนี้คืออะไรบ้างนะอันนี้คือตัวลูกลอยของมันแล้วก็ตัวนี้อันนี้คือนมหนูอากาศอันนี้นมหนูน้ำมันนะทุกคนอันนี้นมหนูอากาศอันนี้นมหนูน้ำมันนะทำการถอดสองตัวออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดเอามาเป่าลมกันนะทุกคนประมาณนี้นะครับนี่ทุกคนเราทำการขันออกมาเลยขันมาปุ๊บตัวจะเล็กมากทุกคนมีแค่นี้นี่ดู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 เห็นไหม เห็นไหม ตัวเล็กแค่นี้เล็กมากนะทุกคนแล้วก็จะมีตัวนี้นมหนูอากาศการที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยเราก็เอาน้ำมันมาล้างมาล้างอะไรเงี้ยทุกคนล้างทำความสะอาดประมาณนั้นก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ ผมขี้เกียจไงเออทุกคน <laughs> นะขี้เกียจตอนนี้ขี้เกียจเดี๋ยวเราทำการเป่าลมเราจะเป่านมหนูน้ำมันก่อนก็ได้อ่ะอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเราทำการเป่าเข้าไปที่รูมันทุกคนมันจะมีรูตรงกลางเห็นไหมรูตรงกลางเล็กๆเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยนะเราทำการเป่าเข้าไป เผื่อมันมีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไปตันในนี้ไงเออนะทุกคน อ่าเมื่อทำการเป่าเสร็จก็เอาไว้ก่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนมหนูอากาศเหมือนกันเป่าเข้าไป โอ้ย ลมพี่บ้านพี่มันแรงเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเป่าอันนี้ด้วย เรียบร้อยแล้วทุกคน เมื่อเราทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเอาขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมจะขันอะไรก่อนก็ได้นะครับขันเข้าไปนะทุกคนจากนั้นเราก็ใช้ไขควงขันย้ำตามเอาแค่ตึงมือนะทุกคนตึงมือก็พออย่าแน่นมากถ้าแน่นมากเดี๋ยวรอบหลังจะถอดไม่ออกนะอ่าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนจากนั้นเราก็ทำการเอาถ้วยน้ำมันเก่าของเรากลับมาใส่เหมือนเดิม นี่อันนี้ทำการเทน้ำมันออกหมดแล้วนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้เหมือนเดิมเลย อ่าจากนั้นก็ขันน็อตยึดสองตัวแนะนำนะทุกคนถ้ามันออกยากๆหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไขควงเราด้ามสั้นน่ะมันจะออกแรงเยอะเราจะออกแรงเยอะถ้าแนะนำหาไขควงด้ามยาวมาแล้วมันจะออกแรงน้อยเราทำการขันให้มันแน่น อ่า เรียบร้อยเราทำการเป่าเศษข้างๆออกก่อน ข้างๆเราก็ใช้ถ้าขยันก็ใช้น้ำมันล้างเลยนะครับแต่ผมขี้เกียจตอนนี้ใช้ผ้าเช็ดเอาทุกคนเรียบร้อยแล้วนี่คือการทำความสะอาดเดี๋ยวเช็ดข้างในด้วยนิดนึงนี่คือการทำความสะอาดคาบูเอ็นโปรพวกคาบูแดดเอ็นโปรเนี่ยจะคล้ายๆกัน นะครับมาจากนั้นเราจะมาใส่กันทุกคนเดี๋ยวพี่ทำการใส่เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่าเออแล้วทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคไป โอเคทุกคนตอนนี้ทำการใส่คาบูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่แบตเตอรี่กันวิธีการใส่ก็นั่นแหละถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นเออทุกคนง่ายไหม แค่นั้นเองแต่ก่อนอื่นจะบอกเลยทุกคนของผม U-box ของผมจะเป็นปาดอย่างนี้มาดูใกล้ๆตั้งกล้อง U-box จะปาดอย่างนี้เวลาทำงานถอดอะไรอ่ะมันจะง่ายนะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับถ้าใครอยากดูอยากทำตามก็ทำได้นี่ก็คือแผ่นอะคริลิกที่เราเอาไว้รองไว้ตรงนี้เพื่อเราจะได้วางของได้ด้วยเวลาทำงานก็ไม่ต้องถอดชุด U-box ทั้งชุดนะทุกคนก็ถอดแค่เอาฝาขึ้นแค่นั้นก็เสร็จนะไม่ต้องมีน็อตยึดไม่ต้องอะไรทุกคนนี่ก็คือกล่องกล่องเดิมนะนะแล้วก็จะมีกล่อง balance ไฟตัวนี้ก็ไอออฟให้มาก็ใส่เท่ๆไปงั้นแหละทุกคน <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ทุกคนจากนั้นเราก็ทำงานใส่เข้าไปเหมือนเดิมถอดยังไงใส่อย่างนั้น อ่าโอเคทุกคนตอนนี้ได้ทำการถอดแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วแบตลูกนี้ชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทกันดูว่าจะติดไหมสดๆเลยทุกคนตรงนี้เลยตรงนี้เลยสตาร์ทตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวของวางก่อน มาชึ่งแรกอาจจะไม่ติดเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลงคาบูสตาร์ทไปเรื่อยๆลองดูลองดู เดี๋ยวเราก้มดูว่าน้ำมันลงกองหรือยังทุกคนเพราะว่าตรงข้อหลีดมันจะมีเขาเรียกท่ออะไรอะท่ออะไรสักอย่างอะมันมันดูดน้ำมันลงมานะอ่าน้ำมันลงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนน้ำมันลงมาที่กองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทไปเรื่อยๆให้น้ำมันมาลงที่ถ้วยคาบูนะครับ สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด โอเคเดี๋ยวพี่ทำการถอดหัวเทียนออกมาเช็คก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะทุกคนโอเคไป โอเคทุกคนพี่ได้ทำการถอดหัวเทียนออกมาเช็คแล้วหัวเทียนบอดทุกคนที่มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยหัวเทียนบอดนะจอดไว้เป็นอาทิตย์ไม่รู้ว่าบอดได้ยังไงก็ไม่รู้ได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนเอาอันเก่ามาใส่ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟัง ตอนนี้นะทุกคน สตาร์ทนานแล้วทุกคนสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะจะต้องถอดหัวเทียนออกมาดูแล้วก็เช็คแล้วแล้วทุกคนหัวเทียนบอดใช้ไม่ได้นะครับทำการเปลี่ยนเอาหัวเทียนอันเก่ามาใส่สตาร์ทติดแล้วนะครับตอนนี้กลับมาติดเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนข้อแนะนำนะครับถ้ารถเราไม่ได้ขี่ก็แนะนำว่าสตาร์ทวันหนึ่งอะสตาร์ทไว้สักห้าทีก็ได้สตาร์ทไว้นะทุกคนสตาร์ททุกวันน่ะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เป็นอาทิตย์เงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่ติดแบบนี้อีกนะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้น้องมีเงินสตาร์ทติดแล้วนะครับ อี พี หน้าก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็ค่อยมาดูกันนะทุกคนวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ Film TP Racing ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อี พี นี้ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเคบาย